สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย อีสานตามฝันยายดาวเด้อจ้า มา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 สิพามากินอีหยัง หมากหยังนี่หมากลำไย เฮ้ยบ่แม่นบักไฟ มะไฟ มะไฟมะพร้าว เอ้ยบ่แม่นแตงโมมะพร้าวอะไร เบ้อจักเว้าอิหยังไปทั่วทีปทั่วแดน หวาน หมากไฟหวานพี่น้อง เห็นบ่ดอก ยายดาวก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังเขาเจ้าจั่งเอิ้นบักไฟ เนาะ บักไฟหวาน บ่แม่นบักไฟร้อน โลละ30 บาท หวานอีหลีพี่น้อง แซ่บเพคะ โอ้มันฉ่ำ มันซ้ำมันซ้ำ มาเด้อมาเด้อกินหมากไฟ หมากไฟเด้อบ่แม่นหมากพร้าว บ่แม่นหมากลำไย แล้วก็บ่แม่นหมากส้มโอ ตลาดคลองเตยมื้อเช้าคนหลายหลาย โควิดก็ย้านอดตายก็ย้านโอ้ย กล้องตีลังกา สีฟ้าปางงาง หลานน้อยข่อยมาแล้ว โอ๊ย
จะส่งมา
หยอกกับหลานน้อย ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไปต่อบ่ได้ พอส่ำนี้ซะก่อน ไปต่อบ่ได้ค่ะ มีลิงน้อยเข้ามาก่อกวน
เขาเป็นไข่แล้ว
ส่ำนี้ละจ้า พอหอมปากหอมคอ ไว้หายคิดฮอดกัน ลิงน้อยเจ๊ยกๆ มากวนแล้ว